พูดไม่ทันใจมา
ได้แล้ว
ครับพ่อหน่อย
อันนี้เราเหมือนมอเตอร์ไซค์ห้าง
ก็คุกเข่าไม่ค่อยดีแล้ว
เป็นไปด้วยครับ
บอกกันจะเอิญ มึงจะได้600แล้วนี่
กรกฎา
จะได้เงินเดือนรัฐบาล
เงินเดือนตั้ง600 บาท
ค่าสว
นะ
ค่าสว600
ใคร
กรกฎา
อ๋อเอิญได้
กรกฎาปีนี้ค่ะ
ก็ตามอย่างแม่แม่ก็รับไปก่อนแล้ว
เกษียณแล้วยังมีเงินเดือนเลย
ได้
รับไปจนจะถึงเดือนละ900แล้ว
กรกฎา
ไม่รู้จะ
ก็จนแล้วตอนนี้ไม่มีเงินใช้ เพราะลูกก็ให้เดือนละ20,000
โอ้
พอกรกฎาคม
ทำอะไรกันจะหมดโอ้โห
เจ้าก็ไม่มีเงินใช้แล้ว
โอ้เขามีบำนาญเออที่ไม่มี
นี่
ก็ได้600ไง
ลูกให้อีกโอ้โห
ก็ตอนนี้ไม่มีรายจ่าย
นี้ไปไหนก็ไม่ได้งงแงงงแงก็ไม่ใช้อะไรกันนะกันนะอ๋อเดี๋ยวนี้สั่งทั้งไลน์อ๋อ
หลวงลุงขาเขาสั่งไม่เป็นแต่เขาดูทีวีไดเรกเขาโทรสั่งค่ะ
โทรสั่งเลย
ใช่ใช้โทรศัพท์สั่งแล้วก็อ้อวันนี้มาส่งอ่ะสั่งอะไรเนี่ย
จ่ายเงิน
ใช้แอปไม่เป็นใช้โทรศัพท์
โอ้ยเพราะดี
มีหน้าที่จ่ายเงิน
มี ATM เคลื่อนที่อยู่สบาย
ถ้า แอปเป็นนี่เลย
ถ้าใช้แอป
ไม่งั้นเดี๋ยวเงินมันบูดหมด มีแต่เก็บเงิน
ตอนนี้เอาอะไรไปทำอะไรเลย
โอ้โห เดี๋ยวนี้ยัง อีกกี่เดือนนี่จะเกษียณเนี่ย
คือของเอิญ
เดือนกรกฎาคม
ถึงสิ้นปีค่ะ
สิ้นปี
ได้ถึง
ธันวาค่ะ
แต่ว่ากรกฎานี้ก็จะได้เริ่มได้
ถ้าราชการเขาก็กันยาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เงินรายได้เดือนละ รวมแล้ว ทั้งปลีกทั้งย่อยเดือนละ
130,000
ฮะ
130,000ยังไม่ได้หักภาษีนะคะหักภาษีก็หมด
130,000เองเหรอ
ค่ะแค่นั้น
บอกเงินไม่มีเงินเดือนใช้นะเว้ยก็แม่กินแม่ไม่อยู่30,000เว้ยเพราะฉะนั้น
พอละ
ถ้ามาอยู่ที่นี่
เท่านั้นใช้เท่านั้น
ไม่มีเงินให้แล้ว เดือนหน้าเดือนกรกฎาคมก็ไม่มีเงินแล้วนะ
อะไร
ก็ไม่มีเงินให้แม่
ก็เอิญทำถึงสิ้นปี
สิ้นปี
ยกเว้นเอิญจะออกมาก่อนเวลา
ก็ ไม่รู้ เราก็บอกไม่มีเงินแล้วนะแม่ บอกในโอมบอกแม่ไม่มีเงินแล้วนะ เฮ้ยเหนื่อย เอ้วันนี้ดีนะเดินเดินได้ตลอดไม่เหนื่อยเลยนะ
นอนได้เต็มอิ่ม
นอนได้เต็มอิ่ม มาที่ Asoke ที่ศีรษะ มีหมอนวดดีดีฮะ มาวันแรกเขานวดให้เอา เดินไม่ต้องใช้ไม้เท้าเลยนะ ได้สัก20 เมตร ไม่ต้องใช้ไม้เท้าเลยเดินได้สบาย พอตกเย็นมาเอาแล้ว เขาบอกไม่ได้เอาพิษออก นวดแล้วมันอยู่ตรงนั้นนะมันพิษก็กลับขึ้นมา ไม่ไหว เหนื่อย
โอ้ยแก้ยังไงมันก็ไม่ได้หรอกโรคแก่
ไม่ได้ใจยังไม่ยอมตาย
แก้ยังไงก็
คำนี้
symptom แค่นั้นเอง
บอกเอิญบอกเอิญเอิญใบทองนะลูก
Treatment
ลูกไม่ใช่เด็กนะ
ลง
มันไม่ใช่ radical มันก็อย่างนี้แหละได้แค่นี้ symptom
อายเขาจะแย่แล้วเดิน เพื่อนบอกสั่นหัวเฮ้ยแกเป็นอย่างนี้เหรอ บอกเออ ไม่นึกไม่มีใครนึกว่าแอลจะเป็นอย่างนี้หรอก
เอาไม่นึกได้ไงมันก็ต้องเป็นทั้งนั้นถ้าไม่ตายก่อน
คือแต่ก่อนไม่เคยรอใคร
อาตมาก็จะสักเวลาถ้าไม่ตายก่อนก็จะเงี้ย
ไม่ถ้าปากินสันไม่กินนะพ่อ
นะ
ถ้าปากินสันไม่กินแล้วมันเป็นอย่างนี้หรอก
มันจะกินไม่กินเราจะไปรู้มันได้ไง เราก็พยายามให้มันกินแต่มันมา
คือเราก็พยายามนะไอ้เรื่องอาหารการกินเนี่ย ก็ไปหาหมอบอกเอ๊ะจะเป็นยังไงนะทำไม พี่ไม่เคยเรื่องอาหารการกินนี่พยายามหมดทุกอย่าง คุณกินผักตลาดหรือเปล่า นึกขึ้นได้
ไม่กินผักสั่งจากราชธานี ทีหลังสั่งจากราชธานีเดี๋ยวนี้ใส่โดรนไปเลย ซื้อโดรนประจำตัว
เนี่ยคนนี้
มารับ
ส่งให้เน่าหมด
สั่งไว้เถอะแล้วก็คุมกด ให้โดรนเอาไป
แดงมายัง
ส่งพัสดุวันเดียวก็ถึง
ไลน์ถึงนะ
ส่งออนไลน์วันเดียวถึงค่ะ
เฮ้ยได้ไง
ถึงค่ะถึง
ใส่เครื่องบินไปเลยเหรอ
เขามีวันวิ่ง
ปีใหม่
วันเดียวถึง
จริง
ส่งแบบด่วนก็มี
ส่งกับตัวเขามี
นี่ของเรามี
นี่เขาเป็น
มีเงินจ่ายได้ทั้งนั้นในตัวเนี้ย มีทุกอัตรา
พาไปช้อปปิ้งที่พลังบุญดีกว่า
ใช่สบายเที่ยวพลังบุญก็ได้
ก็ชวนเขาก็จะได้ไปกันสักบ่ายของเขาหมดแล้ว เนี่ย
ก็ไปให้มันเช้าหน่อยดิจะต้องไปเป็นบ่ายทำไม
หลบคนค่ะกลัวคนเยอะ ก็เลยส่งให้ไป คนน้อยๆ
คือตัวเองนี่ไม่หลัง6 ทุ่มนอนไม่เป็น เนี่ยยายคนนี้ ดูทุกวันเลยแม่ต้องบอกว่าเอิญ เดี๋ยวนอนแล้วแม่เดี๋ยวนอนแล้วแม่ทุกวันเราต้องเดินปิดไฟ มีไฟกี่ดวงแม่เปิดหมด ฟ้องหน่อย
ฟ้องก่อน
อ้าวไปตามเรื่องของวิบากแต่ละคนแต่ละคน
บอกเออเลย คนอยู่ใกล้แม่คนนั้นโดนดุมากกว่าเพื่อนนะเว้ย
เดียวละมีคนเดียวไม่มีหลายคนนะมัน ยุ่งกับแม่ คนเดียว
นั่นบอกเอิญเอ้ยเอิญไม่มีแม่เลยเอิญจะแย่นะ
จะโอมก็ดียังไม่มีลูก
ผมก็น่ารักอ่ะ บอกลูกแอลดีทุกคน ลูกสะใภ้ลูกเขยดีทุกคนบอกตามตรง
นั่นโอ
ลูกเขย้ก็
คุยคุย
คุยเพราะแอลไปนะ แอลไม่ทำเป็นว่าแอลเป็นคนไทยนะเธอเป็นคนฝรั่งนะไม่ ไปบอกนี่เธอ ฉันเป็นคนไทยนะฉันไม่มีบำนาญกินเหมือนเธอพวกเธอนะเพราะนั้นเมื่อฉันแก่แล้วเธอต้องเลี้ยงฉันนะลูกๆต้องเลี้ยงฉัน ไม่เป็นไรแม่ เขาก็ไปบอกไอ้ออมบอกแม่แม่แพทริกก็สั่งว่าถ้าแม่อยากได้อะไรซื้อให้แม่หมดเลยนะ
นั่นแหละ
เขาบอก เขาไปนั่งพูดกันเฮ้ยเราเงินจะพอไม่รู้ ฉันไม่สนใจไปกินไม่เคยจ่ายครึ่งไม่เคยเอาไม่จ่ายอะไรสักอย่าง
เอาอเมริกันแชร์มันก็
จะไม่มี แอลบอกแอลคนไทย
โอ้ อเมริกันแชร์เนี่ยมันแย่เลยสู้ไทยแชร์ไปเลย โอ้มัน ไปฝรั่งไปอเมริกาคนอเมริกันมาเมืองไทยแล้วบอกโอ้โหริษยาเมืองไทย
แล้วมันดีนะไอ้เจ้าแพทริกเขาดีดีนะ ไปเขาบอกลูกเขาบอก บอกไอ้ลูกชายเจ้าวิน กันมาเนี่ยกันมาอุ้มอยู่นะเดี๋ยวได้นะกันมาเป็นคนเลี้ยงดูนะ
นั่นแหละโอ้โหนานๆไปทีเพื่อเลี้ยงดู
เขาบอกว่า
นานๆไปอุ้มที
ก็บอกว่ากันมาเฮ้ยนี่มันเหมือนคนไทย แล้วว่ามันคง
บนบานอะไรเงินนะกระซิบเลย
เป็นแฟนกันจริงๆนะวะ เพราะว่า
ขอนู่นขอนี่ขอโชว์กระซิบ
บอกมาตลอด
เอา ตามเรื่องตามราวไป
แล้วบอกว่า ตอนนี้ยังไม่อยากตายเพราะถ้าตายแล้วไม่ได้ครอบครัวอย่างนี้
ไง บอกว่าจะไปนิพพาน
ไปนิพพานเลย
บอก ตอนเล็กๆไปนอนกับคุณยายใช่ไหมเวลา วันพระวันเจ้าเนี่ยก็ไปนอนที่โรงพยาบาลไปนอนที่วัด ทุกคนบอกขอไปนิพพาน เราบอกเล็กๆเราสนุกนี่หุยไม่ไปหรอกนิพพานฉันเป็นเด็กๆเดี๋ยวฉันไม่ได้เกิดใหม่ฉันสนุกจะตาย
เออใช้วิธีนี้ดีเนาะ
ฉันสนุกจะตาย
มันดูข้าวไงตัว
ไปต้องกินกับข้าวมาลาดได้ไหม
สามกล่อง
ค่ะ
กินกับข้าวมาลาดได้ไหม
วันนี้มา นี่กินกับข้าวเพราะไม่อยากอยู่ที่โน่นเพราะอะไร
โอ้นี่มันให้เบอร์
ไม่ได้กินอะไรหรอกอยากกินอะไรก็เฮ้ยฉันจะกิน มังสวิรัติ กลัวขาดอาหาร บอกฉันกินไข่อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ ของชอบหมูกรอบ เดี๋ยวก็หมูกรอบขาหมูมาเฮ้ย บอกไม่เอาแม่จะไปอยู่บ้านราช แล้วก็
นี่ดูตอนนี้สดใสกว่าตอนที่มาวันแรก
โอ้ยตอนที่มาใครๆ
โอ้โ
โซ
ก็บอก
มมาเลยนะ
ห นี่ถ้าอยู่ไปยิ่งปิ๊งกว่านี้อีกนะ
<laughs>
ห่วงอย่างเดียวค่ะเขาจะล้มค่ะ
เขาห่วงเรื่องเรา
ใช่ระวังยิ่งดีนะระวังจริงๆนะ
เพราะว่าที่บ้าน นี้มัน
ก็
step เยอะแล้วก็ไม่มีที่เกาะอะไรเงี้ย
นี่
อายุมากๆแล้ว
เมื่อวันก่อนนี่เจ้าโอไม่ได้มาใช่ไหมโอลูก
ล้มนี่ ไม่ไหว
วันก่อนก็ล้มอ่ะเนี่ย
หอยเนี่ย
กระดูกเขามันกระบางก็เปราะ
โอเป็นพยาบาล เข้ามาเขาบอกวันนี้เขาไม่รอไม่ยังไม่ค้างนะป้า มาเยี่ยมเฉยๆพอรู้เขารีบมาเลยนะลูกหอยอ่ะ ที่เป็นพยาบาล พอดีเขาคืนนั้นบอกเอ้ยนอนกับป้าก็แล้วกันนะลูก
ตระกูลนี้เป็นแต่พยาบาลกันเป็นบรรลุตั้งเท่าไหร่
ปรากฏว่าวันนั้นลม
โอ้ยพยาบาล
ป้าลม ฟาดปั้ง
กระตุ้มพยาบาล
ยายติ้มเฉยไม่รู้เรื่อง
เขาไม่ได้ อยู่หรือเปล่าไม่อยู่ไม่อยู่ใช่ไหม
ไปฟังธรรม ไปฟังธรรม
อยู่ข้างล่าง
เออพี่ติ้มไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่ไปฟังธรรม
ไม่รู้มัน
เออ
กลางวันกลางคืนก็
อ่ะ
ไอ้นั่นล้มตั้ง
ก็พี่เขาหูไม่ดี
นิ่งเฉยไม่ได้ยิน
เขาไม่อยู่จะไปไม่เฉยได้ไงเขาไม่รู้เรื่อง
อยู
เขาไม่อยู่วันที่ลมไม่อยู่
่ไม่รู้เรื่อง วันที่ล้มไม่อยู่แต่
อืม
อีกวันหนึ่งนะของตรงปั้ง
ก็ไป
ดูที่ยายติ้มมันจะมาเปล่า ไม่มา ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินนะไปโทษได้ไง
หลับสนิท โหมันได้เดือนละ800อ่ะ <laughs> เราก็รู้
ดีจัง
สมประกอบกันนะ
บอกเฮ้ย
จัง
อยู่เนี่ยใครดูแลกันวะเธอดูแลฉันหรือฉันดูแลเธอ
ต้องช่วยกันดู
โอ้โหทุกวันบอกจะเต็มทุกวัน เราก็รู้ว่าพูดแล้วเขาไม่ได้ยิน คือเขาห่วงเรา
อะไรกันมันหนักหนาถึงขนาดไม่ได้ยินอยู่เหรอ
โอ้ย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
นี่เดี๋ยวนี้ยิ่งหนักขึ้นไปอีก ก็ถึงเอาไปให้เขานวดให้นะไง แล้วก็ไม่ได้ทำ
ไปนวดที่ศีรษะหลับตั้งแต่บ่ายโมงถึง4 โมงค่ะพระท่านต้องปลุก
เอาหลับนะไม่รู้เรื่องเลย
ต้องปลุกเลยกลัวรับน้องเอ๋ยไม่ทัน
เขาปลุกเขาเรียกตอนแรกเขาเรียกไม่รู้เรื่องโอ้โหนี่ถ้าแอลนอนได้อย่างนั้นนะ7 วันแล้วแอลเป็นปกติจริงๆด้วย นี่ไม่เป็น นอนวันนั้นนึกว่าข้ามวันข้ามคืน ไปถึงเฮ้ยอะไรพี่นอนข้ามวันข้ามคืนเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
นอน
นอนตอนกลางวันค่ะนอน
หลับไม่รู้เรื่องนอน
ข้ามวันข้าม
กลางวัน
กลางวันนะ
คืนอะไรกลางวันข้ามกลางวันเลยเหรอ
คืน กลางคืนหลับไม่ค่อยดี
กลางคืนไม่เคยหลับเลยยังได้วันละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่อยากอย่างมาก2 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอย่างดีกลางคืนทุกคืนเลยครับ เอาถึงบอกโอ้ยเรื่องนอนนี่มันเป็นอะไร อย่างเมื่อคืนนี้นะ ตื่นขึ้นมา6 ทุ่มใช่ไหมลูก
ค่ะ
แม่ก็เตรียมตัวจะออกเดิน
อืม
ค่อยๆทำนั่น
นึกว่าตี 5
นึกว่าเตรียม <laughs> เรียกว่าตี 3เพราะเลขมันขึ้นยังไงไม่รู้
ของออกมากองอยู่หน้าห้องจะไปไหน
แม่จะเดินคือเป็นคนชอบเดินไงตลอดแล้วมันมาเป็นอย่างนี้มันเดินไม่
มา 4 โมงนึกว่า 8 โมง
เมื่อคืน
ได้ มันโมโห
เอาของออกมากองเตรียมจะเดิน
บอกเดี๋ยวนี้ใครทำกับแม่ไม่ได้ไม่ทันใจโดนดุหมดทุกคนอ่ะ
นึกว่าตี 5
บอกนี่อย่าถือแม่นะตอนนี้แม่อารมณ์แปรปรวนก็บอกเขาไปแล้วนะ
โอ้โห
ว่าตอนนี้แปรปรวนบอก แล้วนี่เจ้าเอิญนะ
เลือดลมจะไปจะมาเหรอ
ตื่นเมื่อไหร่เจ้านี่ขึ้นมายืนเฝ้าแล้ว บอกเอิญพรุ่งนี้เอิญต้องไปทำงานนะลูกลูกมาเฝ้าแม่ทำไมอ่ะปล่อยสิแม่ปล่อยแม่สิ ก็เฉยจนทั้งแม่ต้องขึ้นเตียงก็ต้องจะไป ก็ห่วงเหลือเกินนะแม่บอกเอิญแม่ไม่ได้ไปทำงานนะกลางวันนะแม่นอน นี่ก็เฝ้าอยู่นั่นแหละโอ้ยไม่อยาก ไอ้เราก็ไม่เคย กวนใครธรรมดาไม่เคยกวนใครนะ เดี๋ยวนี้โอ้ยเหนื่อย แต่เมื่อเช้าเดินรอบนึงไม่หอบเลย
วันนี้อากาศดี
ธรรมดาได้สัก ไม่กี่เมตรละหอบแหกแหกไอ้กระเป๋าไอ้รถคันนี้มันดีมันต้องมีที่นั่ง พอเหนื่อยเอาก็นั่งพัก พอเหนื่อยเอาก็นั่งพัก นั่งกับพื้นก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นั่งลุก นอนกับพื้นก็ไม่ได้ลุก โอ้ย
เอา ไปแต่ละคู่แต่ละคน
เดี๋ยวต้อง ยังไม่ได้เก็บของ
ไป
เดี๋ยวเที่ยงออกจากที่นี่
เอา เที่ยง
เดี๋ยวจะกลับก่อน
ยังไม่ได้เก็บของเลยค่ะ
โอ้ยนี่ไปเตรียมตัว9 โมงกว่าแล้ว
9 โมงกว่า
ไป
นะฮะแล้วเอาจะมาใหม่อีก วันไหนเร็วๆนี้แหละเอาไม่อยู่หรอกเมืองไทยเมืองกรุงเทพ
เอาไปมา
เร็วๆนี้เลยค่ะ
เห็นบอก
ขยันไปขยันมาก็เชิญ
2.5 กำลังระบาดอีกแล้วในกรุงเทพ
ต้อง
ขยันไป
ฝน
ทำทาง
ขยัน
ตกฝนตก
ใหม่ต้องทำทางขึ้นใหม่เนาะ
นะ
ตรงไหนคะ
ที่บ้าน
อ๋อ เรืออากาศ
ต้องเอามีวีลแชร์ขึ้นได้
อ๋อ
นะพรุ่ง
อาจจะต้อง
อะไรพี่แชร์ก็ขึ้น
เพราะมัน
สายยางท่อยาง
ลิฟต์ไม่ได้เหรอ
ไม่ค่ะที่บ้านนะคะ
ที่บ้าน
ที่บ้านกิ่งรักอะค่ะ
อ๋อ
ต้องเหมือนบ้านอโน่
ที่บ้านทำโอ้โห
ที่ทำทางวีลแชร์
คือสัญญาเนี่ยเขาเอาเงินแล้ว
ทำที่วีลแชร์ขึ้นลากขึ้นไปเหรอ
ค่าจ้างจ่ายเข้าไปแล้วนะ
นะ
ว่าให้ขึ้นทำทางลาดจากนั้นมา
อ๋อเหรอคะบอก
ให้วินแชร์ขึ้นไปได้เลย เงินค่าจ้างเอาจ่ายแล้วนะยังมีแต่เสาโดยังไม่ได้ทำ
ไม่มีใครคุมมือกันกันไปเอง
ไม่มีค่ะโอ้ย มา ปลูกบ้านคราวนี้หมดไป300,000 กว่าไม่ได้บอกใครเลยนะ
ดีแล้วเอามาใช้เงินเดี๋ยวมันบูดหมดเดี๋ยวมันเน่าหมดดีแล้ว
ยังไงบอกแล้วไง
มันเน่าหมด
เอามาใช้
ตอนนี้ก็ไม่มีเงินจะใช้แล้วนะ
กระดาษชำระโอ้โหเอ้ยกระดาษชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเฉยๆ
แต่หลังนั้นนะทำจริงๆอ่ะ200,000 230,000นะ ลุงนั้น ตอนแรกให้ น้อยแล้วแจ้งเขาพาไปซื้อรถไม้เก่าได้หลังหนึ่ง 23,000นะ
โอ้หรือว่าซื้อลิฟต์เลย ลิฟต์อะลิฟต์ที่มันขึ้นบันไดอะ
ลูกเขาก็มาบอกแม่ลิฟต์อย่างนี้ขึ้นได้เลยนะแม่เขาก็ทำให้
ไม่ต้องไปทำแบบที่ว่า ใช่ อืม
เราบอกเอาไว้ก่อนลูกให้ทำให้เรียบร้อยก่อนบ้าน เขาก็ดูแล้วฮะเขาบอกแม่แม่เล็บอย่างนี้ทำในบ้านได้นะดึงขึ้นเลย
ใช่
น้ำมันท่วมเลยแม่
โอ้ น้ำมันยังท่วม
ต้องดูอยู่ ซื้อ
โอ้ย
มันต้องซ่อมด้วยไง
คือลูก
ใช่อันนี้ก็ขึ้น
บอกน่ารักลูกเลย
ก็ซ่อมเอาออกมาใช้เงินมันน้อยมัน
น้ำมันมาเยี่ยมทุกปี
มันหมดแล้วตอนนี้มันหมดแล้ว
บูด บอกแล้ว
แหม ไม่บอกแล้วบูดเอาให้เอามาใช้ ลุงบอกแล้วให้เอามาใช้
ใช่ไปอันเลย
ไม่เอาไว้ไม่ใช้มันก็บูดดิไว้อย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าบอกว่าอยากได้อะไรนะ มันซื้อสะบั้นเลยโอ้โห
ก็ดีแล้ว
เงินนะใช้แล้วเกินนะเรา
ก็มือดีแล้วเขา
อีกหน่อยแล้วไม่มีเงินใช้นะจะบอกให้
ไม่งั้นมันบูดไงโอ้
บอก
เห็นไหมลุงบอกแล้วเดี๋ยวบูด
ตอนนี้ ไม่ทันใจก็ดุตลอดเลยนะใครไปทำอะไรไม่ทันใจดุตลอดเลย
ใช้เสียงทำงานอย่างเดียว
<laughs> เขาบอกแม่ใช้เสียงทำงานอย่างเดียวแล้ว โอ้ยไป เอากลับลาก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวโตต้องไปรับใหม่
เอาให้โตไปส่ง
เอาอย่างหนึ่งสองสาม
เอ้ย
ตั้งตัวตั้งตัว
ตั้งตัว
น้องเอิญใกล้เกษียณแล้ว พอท่านชวนมาอยู่นี่ยังคะ
เฮ้ยจ้างก็ไม่มาหรอก
มาแวบแวบได้ไหมคะ
ชวนอยู่
แวบแวบ
ติดมากแล้วติด
กำลังคิดอยู่
แม่อยู่เดี๋ยวลูกก็มาเองครับ